กันเลยนะครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับในรายวิชาศิลปะของคุณครูเจี๊ยบนะครับ กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับในรูปแบบการเรียนนะครับในสถานการณ์ของ โรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ อ่ะ คิดว่านักเรียนก็คงจะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับนะ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้นะครับในส่วนของศิลปะป สาม นะครับครูได้เห็นผลงานของพวกเราแล้วครูรู้สึกชื่นใจ นะครับหลายๆคนส่งผลงานมาให้คุณครูได้ดูครูชื่นใจมากชื่นชมนะครับทุกคนทำผลงานออกมาได้สวยงามนะครับ ถูกใจคุณครูเหลือเกินนะครับ อ่าโอเควันนี้ครูจะมาเพิ่มเติมและก็มาเรียนรู้นะครับร่วมกับพวกเรานะครับในเรื่องของ ความหมายของสีในรูปภาพนะครับหรือว่าการสื่อความหมาย นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างใน รอบตัวเรานั้นก็เป็นการสื่อความหมายด้วยสีหลายๆอย่างเช่น วาเลนไทน์แล้วก็มอบดอกไม้สีแดงสีชมพู นะครับ นะครับแล้วก็เวลาเราไปงานแต่งงานเราก็ใส่ชุดสีชมพูสีสันสวยๆนะครับหรือว่าในงานที่มันเป็นงานของความเสียใจเราก็ ใส่ชุด ไว้ทุกข์เช่นงานศพนะครับเราก็ใส่เสื้อสีดำเป็นการสื่อความหมายของสีนะครับ ในงานศิลปะก็เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยววันนี้ครูมีสื่อการเรียนที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับเรื่องของการใช้สี ในรูปภาพให้พวกเราได้เรียนรู้กัน นะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ พร้อมๆกันเลยนะครับ
มีแสงนะคะสาดส่องแบบว่ารุนแรงมากเลยนะ และภาพภาพนี้นะคะเขาใช้สีส้มสีแดงนะคะสีน้ำตาลนะคะ ทำให้เด็กๆเมื่อเวลามองเนี่ยรู้สึกยังไงลูก อ่ารู้สึกทำไม อ่ารู้สึกร้อนนะคะโอ้โหแห้งแล้งนะไม่มีใบไม้เขียวๆสักใบเลยนะคะ ส่วนถัดไปนะคะเด็กๆมองภาพด้านขวามือเออซึ่งแตกต่างกันมากเลยนะคะเขาใช้สี เขียวนะคะสีน้ำเงินในการลงพื้นนะสีเขียวในการวาดพุ่มไม้ต้นไม้นะคะจึงรู้สึกทำไมลูกอ่าให้ความรู้สึกร่มรื่นนะคะสดชื่นนะ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าสีทุกสีเนี่ยจะส่งผลนะคะต่อความรู้สึกของมนุษย์นั่นเองนะคะ อ่า คุณครูสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือสีทุกสีในภาพที่เราวาดออกมาเนี่ยนะคะ มันจะทำไมลูกอ่าเขาจะส่งผลต่อความรู้สึกของมนุษย์เรานั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสีแต่ละสีนั้นนะคะเขาให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ มาที่สีแรกกันก่อนเลยคือสีเหลืองนะคะเด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสามนะคะมองไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะอ่าสีเหลืองเขาบอกว่า สีเหลืองให้ความรู้สึกสว่างสดใสนะอ่าสีต่อไปคือสีเขียวให้ความรู้สึกที่เย็นสดชื่นนะคะเย็นสบายนะ สีต่อไปคือสีน้ำเงินนะคะให้ความรู้สึกที่ทำไมอ่าสงบสง่านะคะและสีสุดท้ายสีแดงนะคะก็คือให้ความรู้สึกที่ทำไมลูกอ่าร้อนแรงและกล้าหาญนะคะเหมือนสีที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือนกหนึ่งตัวนะคะกับต้นไม้ที่แห้งแล้งเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่าต่อไปนะคะคุณครูจะมายกตัวอย่างให้ดูเพื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้นดีกว่านะคะว่า สีแต่ละสีเนี่ยเราอ่าเห็นในรอบๆตัวเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สีเหลืองให้ความรู้สึกสว่างสดใสนะอ่าเห็นไหมคะ สีเหลืองนะคะโอ้โหทุ่งทานตะวันนะคะดอกไม้สีเหลืองนะคะบวกกับอ่าก้อนเมฆสีขาวแบบนี้นะคะพอเด็กๆเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงลูก อ่าสดชื่นโอ้โหอยากจะเข้าเดินเข้าไปนะคะในทุ่งทานตะวันนี้มันรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะสดใสมากๆเลยนะคะ อ่าภาพถัดไปนะอ๋ออันนี้ก็ เขาลงพื้นนะคะในสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินก็ให้ความสงบนะคะ แต่ว่าเมื่อเจอกับดวงดาวระยิบระยับนะคะ เยอะๆแบบนี้นะคะ บวกกับดวงจันทร์แบบนี้นะคะ ท้องฟ้าก็เลยทำไมลูก อ่า ให้ความสว่างบนท้องฟ้านะคะ โอ้โห สดใสเต็มไปหมดเลยนะคะ ด้วยดวงดาวระยิบระยับแบบนี้นะ อ่า ถัดไปนะคะ สีเขียวบ้างล่ะ สีเขียวนะ เรารู้แล้วว่าสีเขียวให้ความเย็นสบายสดชื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพตัวอย่างกันนะ ภาพภาพแรกนะ อ้าวโห สีเขียวเต็มไปหมดเลยนะคะ ให้ความรู้สึกสดชื่นมากนะคะ ตอนนี้น้ำตกของเรานะ สีเขียวท่ามกลางน้ำตกแบบนี้นะคะ ทำให้รู้สึกนะ อยากลงไปเล่นน้ำตกเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ ภาพต่อไปล่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นนะคะ น่าจะเป็น อ่า สวนนะคะ สวนสาธารณะหรือดอกไม้ในสวนนะคะ ซึ่งภาพภาพนี้ก็เต็มไปด้วยสีเขียวไปหมดเลยนะคะ ถึงแม้จะมีสีอื่นๆมาแทรกแซมนะคะ แต่ว่าเขาใช้สีเขียวมากกว่าจำนวนสีอื่นนั่นเองนะคะ ภาพภาพนี้ก็เลยให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นนะคะ ต่อไปนะคะ สีน้ำเงิน อ่า สีน้ำเงินล่ะ เรารู้แล้วว่าสีน้ำเงินให้ความสงบสง่านะคะ อ่า ดูภาพตัวอย่างนะคะ อ่า ดูภาพภาพนี้นะคะ เป็นภาพน่าจะเป็นภาพตอนกลางคืนนะคะ เป็นภาพสีน้ำเงินนะคะ พอบวกกับภาพเงาสีดำแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกยิ่งสงบเข้าไปใหญ่นะคะ ไม่มีอะไรที่ไหวติงเลยนะ จึงรู้สึกแบบว่าสงบมากๆเลยนะคะ ในภาพภาพนี้นะ ต่อไปนะคะ โอ้โห เป็นภาพทะเลนะคะ ด้วยความนิ่งของคลื่นนะคะ และทำไมลูก อ่า ความสงบของท้องฟ้านะคะ ทำให้รู้สึกสงบมากเลยนะคะ และยิ่งมีทำไมคะ อ่า รูปผู้หญิงคนนี้นะคะ ไปยืนตรงกลาง อยู่ตรงกลางภาพเห็นไหมลูก อ่า จึงทำให้รู้สึกว่ามีความสง่างามในภาพนี้นะคะ ต่อไปลูก สีแดง สีสุดท้ายแล้วนะคะ สีแดงให้ความรู้สึกร้อนแรง กล้าหาญนะ เรามาดูภาพตัวอย่างกันก่อนนะ อ่า ร้อนแรงกล้าหาญนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสีแดงแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าโอ้โห ภาพภาพนี้นะคะ ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ เราจะต้องรู้สึกร้อนมากๆแน่เลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ยิ่งบวกกับอะไรลูก อ่า คนที่ไปยืนอยู่กลางภาพตรงนั้นนะ ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โห ฉันอาจจะเป็นนักรบก็ได้นะคะ ยืนอยู่ท่ามกลางนะคะ แสงสีแดงคนนี้คนเดียวนะคะ และนกที่บินมาแบบนี้ อ่า รู้สึกกล้าหาญนะคะ ภาพต่อไปล่ะ อ่า อันนี้ก็เด่นแน่นอนเลยนะคะ เด่นชัดเลยนะคะ เรื่องทำไมลูก อ่า สีแดงของกองไฟนั่นเองนะ โอ้โห พอคิดถึงภาพกองไฟนะคะ เราก็รู้สึกร้อนแรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูจะมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ สีที่เราเรียนกันวันนี้มีทั้งหมด สี่สีนะคะ ที่ให้ความรู้สึกนะคะ มีสีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีแดงนั่นเองนะคะ สีแดงทำไมลูก อ่า ให้ความรู้สึกที่ร้อนแรงกล้าหาญนะ สีน้ำเงินให้ความรู้สึกสงบสง่างามนะคะ และสีเขียวให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นนะ สีเหลืองให้ความรู้สึกที่สว่างสดใสนะคะ อ่า ไปต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมท้ายบท อืม เราได้เรียนมาแล้วว่าสีอะไรมีความหมายอย่างไรนะ และพร้อมนะคะ ให้ดูตัวอย่างไปคร่าวๆนะคะ เด็กๆน่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะคะว่า สีแต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไร
เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนเข้าใจและก็ รู้ความหมายของสีเพิ่มขึ้น นะครูเชื่ออย่างนั้นครูเชื่อว่านักเรียน รู้ความหมายของสีเพิ่มขึ้นในบางสีที่นักเรียนยังไม่รู้นะครับ ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ และครูเชื่อว่านักเรียนก็สามารถที่จะ นำสีไปใช้ในงานศิลปะได้นะครับในชั่วโมงนี้คุณครูก็มี ใบงานให้พวกเราได้ทำนะครับมีใบงานให้พวกเราได้ทำนะ ก็จะเป็นใบงานที่สร้างสรรค์สีสันลงในภาพวาดนะครับครูมีตัวอย่างนะครับภาพวาดอยู่สองภาพ นะครับในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นภาพวาดที่คุณครูสามารถที่จะส่งให้พวกเรา ได้ปริ้นและก็ทำได้เลยนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่มีเครื่องปริ้นถ้าคนไหนไม่มีก็นักเรียนอาจจะวาดตามแบบที่คุณครูให้หรือนักเรียนสามารถวาดภาพเองก็ได้ นะครับ สวยงามนะครับครูได้ดูผลงานของพวกเราแล้วครู ชื่นใจนะครับผลงานที่พวกเราส่งมาขอให้พวกเราทำแบบนี้ทำด้วยความตั้งใจแบบนี้นะครับ แต่ทุกคนจะให้คุณครูประจำชั้นได้แปะนะครับได้ส่ง ตัวอย่างไฟล์ภาพไปให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับสองภาพนี้ถ้าคนไหนไม่มีหรือว่าไม่สะดวกในการใช้เครื่องปริ้นนะครับปริ้นภาพออกมานักเรียนก็สามารถไปใช้บริการ ที่ร้านหรือว่า วาดภาพขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถสร้างภาพหรือว่าวาดภาพออกมาได้ด้วยตัวเอง สวยงามได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับทำส่งมานะครับแล้วครูจะได้ตรวจและก็ให้คะแนนพวกเรา นะครับ ท้ายชั่วโมงนี้ครูก็ให้พวกเราได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ให้ปลอดภัย ดูแลสังคมด้วย นะครับและที่สำคัญ เราต้องมีความหวังว่าเราจะได้กลับมาเจอกันที่โรงเรียนในสถานการณ์ของโรคระบาดนี้อีกไม่ช้าครับนักเรียนเราจะได้กลับมาเจอกันที่โรงเรียนแน่นอน สำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ